พวกเราทุกท่านทุกองค์ทุกคน <coughs> เมื่อเสร็จจากภาระ กิจกรรมไหว้พระทำวัดเจริญพุทธมนต์ ขอให้พวกเราทุกท่านทุกองค์ทุกคน ทำใจของพวกเราเข้าสู่ความเป็นสมาธิ เพื่อเป็นการ รับฟังธรรมะภาคปฏิบัติ แต่วันนี้ก็จะได้เปิดเสียงธรรมภาคปฏิบัติขององค์หลวงตาให้พวกเราฟังต่อ ฉะนั้นการปลุกความสำนึกเตือน พวกเราทุกท่านทุกองค์ทุกคน มันเป็นกรณียจิตเป็นจิตจำเป็น เพราะพวกเรานั้นเข้ามาฟังใหม่ฝึกใหม่ ก็มีอยู่มาก มันเป็นเรื่องจำเป็นอยู่เองผู้เข้ามาฟังใหม่ฝึกใหม่ วิถีจิต ที่มันเป็นสังขารจิต มันนึกมันคิด นึกคิดของสังขารจิตส่วนมากแล้วคิดไปตามกระแสอารมณ์สัญญาของกิเลส ฉะนั้นกลัวจะ หักห้ามกระแส อารมณ์สัญญาของกิเลสเพื่อ นำสมบัติกายวาจาใจของพวกเรามาเป็นเครื่องรองรับ ธรรมะที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นของเลอเลิศประเสริฐสุด ในโลกอันเนี้ย มันไม่มีอะไรนอกจากหลักศีลธรรมที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะเหตุไรจึงว่าศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นสิ่งที่เลอเลิศประเสริฐสุด เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนในสิ่งที่พวกเราต้องการปรารถนาอันนั้นคือความสุข ความสบาย ตลอดถึงความพ้นจากทุกข์ ฉะนั้นหลักการตรงนี้ ในโลกมนุษย์ไม่มีใครที่จะ รู้จักเส้นทาง นำ จิตใจของมนุษย์คนเรา ให้ได้ตามความต้องการปรารถนาของตัวเอง มีแต่องค์ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวนี้เท่านั้น ทำไมถึงมีพระองค์เดียว ทั้งทั้งที่ลัทธิอื่นศาสนาอื่นก็มีอยู่มากต่อมาก อันนั้นก็ยกไว้ ส่วน พุทธศาสนาองค์ศาสดาเนี่ย พระองค์ท่านเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเอง เมื่อพระพุทธเจ้าบำเพ็ญพระทัยของพระองค์ท่าน เข้าสู่ ความบริสุทธิ์ พระองค์เห็นคุณค่าตรงนั้นล่ะทีเนี้ย ความสุขที่มวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายปรารถนาไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องไกล คือทำจิตใจของแต่ละองค์แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย ชำระสิ่งที่ มันมีความขุ่นมัวเศร้าหมองอยู่ในใจออกได้ สิ่งที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวเศร้าหมอง พระพุทธเจ้าสอนก็มีอยู่ในพวกเราทุกท่านทุกองค์ทุกคนสมบูรณ์ไม่มีใครจะปฏิเสธ อันนั้นคือกระแสของกิเลสโลภโกรธหลงตัณหา ถ้าปล่อยกระแสจิตใจให้อยู่ใน วังวนวงวงเวียนของกิเลสตัณหาเนี่ยพวกเราก็รู้ๆอยู่ มันทำให้เกิด ความเป็นทุกข์ทั้งทางกายและจิตใจไม่มากก็ต้องน้อย ฉะนั้นโอกาสที่พวกเรามีโอกาสมีมีเวลามาฟังมาฝึก สมควรอย่างยิ่งที่จะ ตั้งใจฟัง คำสอนของพระพุทธเจ้า จากท่านผู้มีความสุขผู้มีประสบการณ์ โดยเฉพาะองค์หลวงตาบรรตาท่าน ฉะนั้นท่านปฏิบัติ เพื่อให้จิตใจของท่าน หมดจากอารมณ์ของกิเลสตัณหาท่าน มีความสำนึกมีความรู้สึกยังไง แล้วฝึกตัวเองยังไง ผลการสร้างความสำนึกฝึกตัวเอง จนจิตใจขององค์หลวงตาท่าน ท่านไม่สงสัย ว่าเป็นจิตใจที่พ้นจากอำนาจของกิเลสตัณหา เมื่อจิตใจขององค์หลวงตาท่านพ้นจากตรงนั้นสุขที่เลอเลิศประเสริฐ ความสำนึกตรงนั้นไม่แตกต่างกันอะไรกับครั้งพุทธกาลสาวกสาวิกา ฉะนั้นโชคอันดี วาสนาบารมีของพวกเรา ยังมีโอกาสมีเวลาได้มาฟังมาฝึก การเวลาของพวกเราที่มีอยู่ในขณะนี้ ให้พวกเราให้พวกเราภูมิใจเถอะ เอาการเอาเวลาที่มีโอกาสมีเวลานี่แหละ เอาสมบัติอันล้ำค่ารูปสมบัติวจีสมบัติมโนสมบัติของพวกเรา มา ฝึก ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าพวกเราฟังนำมาฝึก ฝึกกายวาจาใจของพวกเราให้ เข้าสู่ความเป็นศีลเป็นธรรม ถ้าเผื่อพวกเราไม่เข้าใจอย่างนี้ เราจะปล่อยกายวาจาใจของพวกเราอยู่กับกระแสของกิเลสตัณหา มันไม่เหมาะ มันไม่สมควรอย่างยิ่ง ฉะนั้นโชคลาภที่พวกเรามีในขณะนี้ที่พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรารู้ตัว ว่าพวกเราได้มาเจอมาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีโชคมีลาภอย่างประเสริฐ ฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้ามียังไงที่เนี่ย ขอให้พวกเรา ทุกท่านทุกองค์ทุกคนตั้งใจฟังอีกวาระหนึ่ง พวกเราทุกท่านทุกองค์ทุกคน กุศลเจตนา อย่าให้ พลาดอย่าให้ขาดการเวลาที่พวกเรามี ถึงยังไงยังไงก็ ชีวิตเนี่ย ให้อยู่กับหลัก คำสอนของพระพุทธเจ้าไว้เถอะ เพราะการเกิดขึ้นมา กลัวจะได้มาเจอมาเจอลักษณะเนี่ย เพราะอานิสงส์ความดีบุญกุศลในอดีตชาติทั้งนั้น ฉะนั้นใช้ชีวิตที่เป็นสมบัติอันล้ำค่าเนี่ยที่เนี่ยมาฝึกมาปฏิบัติ มาได้ยินได้ฟัง ช่วงระยะที่พออาศัยได้ ถ้าความเป็นธรรมชาติเท่าแก่ชราคำค่าไปกว่านี้ เจ็บไข้ได้ป่วยไปมากกว่านี้ มันจะนำ เอาสมบัติที่ พวกเราพึ่งพาอาศัยปกติธรรมดามันก็อาศัยแบบนั้นอาศัยได้ยากจะนำมาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมได้ยังไงทีเนี้ย อีวานเข้าใจการฟังการฝึกหน้าที่ของพวกเรา วันนี้เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาเลิกเปลี่ยนบทของใครของเราเอาทีเนี้ย พวกโยมเลิกไปก่อน